Safe Safe Drive Safe Safe Drive Safe Safe Drive.
ออโต้สตอรี่ เรื่องราวของคนรักรถ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบกับผมเอกศรีวรจักรในช่วง Auto Story Auto Story ในวันเสาร์นี้นะครับ ตรงกับวันเสาร์ที่ 25 มีนาคม 2566 ซึ่งผมเอกศรีวรจักรจะขอนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับรถคลาสสิก รถเรโทร รถวินเทจ ข่าวสารในแวดวง กิจกรรมต่างๆ รวมทั้งวิธีการดูแลรักษารถยนต์รุ่นเก่านำมาฝากให้กับทุกท่านได้รับฟังกันอีก เช่นเคยนะครับในวันเสาร์นี้ก็เช่นกันครับ ผมมีกิจกรรมดีๆ เกี่ยวกับรถยนต์มือสองนำมาฝากกัน จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ขอเรียนเชิญรับฟังกันได้เลยครับ ในช่วงนี้ท่านผู้ฟังช่วง Auto Story และรายการ Safe Safe Drive ทุกท่านก็คงจะทราบกันแล้วนะครับว่างานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 หรือที่เราเรียกกันสั้นๆ แต่คุ้นหูว่างานมอเตอร์โชว์ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยจัดขึ้นที่เดิมครับที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานี ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 2 เมษายน 2566 นอกจากงานสำหรับรถยนต์ใหม่ป้ายแดงแล้ว งานสำหรับรถยนต์มือสองคุณภาพดีก็เกิดขึ้นคู่ขนานกันไปครับ กับงานมหกรรมรถยนต์มือสองครั้งที่ 14 หรือ The Bangkok Used Car Show ที่จัดโดยบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนเจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่แหละครับ งานมหกรรมรถยนต์มือสองครั้งที่ 14 นี้จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ One Stop Shopping ครบจบในที่เดียว โดยจัดงานขึ้นนะครับ ระหว่างวันที่ 22 มีนาคม ไปจนถึง 2 เมษายน 2566 บริเวณด้านหลังอาคาร Challenger Hall 1-2 Impact เมืองทองธานี เรียกได้ว่าหากท่านไปดูรถใหม่ ก็อย่าลืมแวะไปดูรถยนต์มือสองคุณภาพเยี่ยมด้านหลังกันด้วยนะครับ ในงานนี้เขามีป้ายบอกทางเอาไว้อย่างชัดเจน รับรองหาง่าย เดินไปดูแล้ว ท่านก็เดินดูอย่างสบายใจ แล้วก็ผมขอบอกเอาไว้ก่อนนะครับว่าให้ท่านเผื่อเวลาเอาไว้สักเล็กน้อย หรือว่าเผื่อเวลาเอาไว้มากหน่อย เพราะงานนี้เขาจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆครับ รถยนต์มือสองคุณภาพดีสวยๆเพียบเต็มลานด้านหลังไปหมดเลยครับ มาถึงตอนนี้ผมขอพาทุกท่านไปดูภาพรวมของตลาดรถยนต์มือสองในประเทศไทยกันสักหน่อยนะครับ ตลาดรถยนต์มือสองนั้นถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนและกระตุ้นอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทย ให้มีการเจริญเติบโตมาอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าตลาดรถยนต์มือสองนั้นเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและก่อให้เกิดธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องมากมายเลยทีเดียวครับ ถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมานั้น ตลาดรถยนต์มือสองจะได้รับผลกระทบจากทั้งปัญหาโรคระบาดโควิด -19 ไปจนถึงสภาวะทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัว แต่ตัวเลขทางการตลาดของรถยนต์มือสองในปี 2565 ที่ผ่านมายังคงมีตัวเลขการเจริญเติบโตอยู่ที่ 5-7% และมียอดขายรวมทั้งสิ้นประมาณ 6-7 แสนคัน และคาดการณ์กันว่าในปี 2566 นี้นะครับ จะยังคงมีอัตราการเจริญเติบโตกว่า 8.1% เลยทีเดียวครับ อีกประการหนึ่ง ประเทศไทยนั้นมีการซื้อขายรถยนต์รุ่นใหม่ในแต่ละปีเป็นตัวเลขจำนวนมหาศาล ซึ่งส่งผลให้มีการหมุนเวียนของรถยนต์ใช้แล้ว ในตลาดนะครับจะมีการหมุนเวียนของรถยนต์ใช้แล้วเป็นจำนวนมาก ตลาดรถยนต์ใช้แล้วจึงเป็นตลาดใหญ่ที่มีศักยภาพสูงมาก เพราะยังมีกลุ่มผู้บริโภคที่นิยมความคุ้มค่า และไม่ต้องการจ่ายเงินจำนวนมากไปกับรถยนต์ใหม่ป้ายแดงครับ ดังนั้นการจัดงานมหกรรมรถยนต์มือสองในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากบริษัทรถยนต์ชั้นนำและผู้ประกอบการธุรกิจรถยนต์มือสองได้เข้ามาร่วมกันสนับสนุน ให้เกิดการจัดงานแสดงรถยนต์ใช้แล้วอย่างต่อเนื่อง โดยในปีนี้เป็นครั้งที่ 14 แล้วครับ ซึ่งการจัดงานมหกรรมรถยนต์มือสองนี้ไม่ใช่เพียงแค่การจัดงานขึ้น เพื่อตอบรับและอำนวยความสะดวกต่อความต้องการของผู้บริโภค ที่จะเข้ามาเลือกซื้อรถยนต์มือสองภายในงานเท่านั้น แต่ยังคงเป็นการตอกย้ำถึงความตั้งใจจริง ที่อยากจะยกระดับมาตรฐานการจัดงานให้มีความเป็นสากล ทั้งมีการการันตีคุณภาพรถจากผู้จำหน่าย มีการจัดแคมเปญโปรโมชั่นที่มากกว่า หรือเทียบเท่ากับรถยนต์รุ่นใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ และมีการจัดงานด้วยมาตรฐานการจัดงานแบบมืออาชีพเป็นสำคัญเลยทีเดียวครับ นอกจากจะมีรถยนต์มือสองคุณภาพเยี่ยมและโปรเด็ดๆแล้วนะครับ ท่านที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับการประมูลรถยนต์ งานนี้ครับเขาได้ร่วมกับบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลจำกัดนำรถมือสองสภาพดีคุณภาพเยี่ยม มาจัดประมูลให้แก่ผู้ที่สนใจภายในงานมากกว่า 100 คันอีกด้วย ซึ่งการจัดประมูลรถยนต์มือสองนะครับจะจัดขึ้นในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ บริเวณลานจอดรถด้านหลังอาคาร Challenger Hall 1-2 Impact เมืองทองธานี ท่านใดที่ชื่นชอบการประมูลรถยนต์ห้ามพลาดนะครับ การสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าและผู้บริโภคที่เข้ามาซื้อรถยนต์ใช้แล้วภายในงาน ถือได้ว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ดังนั้นในงานนี้คณะผู้จัดงานร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว พร้อมด้วยผู้จำหน่ายรถยนต์มือสองทุกบริษัท ได้สร้างความเชื่อมั่นด้วยการพร้อมใจกันลงนามในบันทึกความเข้าใจร่วมกันหรือ MOU เพื่อการันตีและรับประกันคุณภาพรถยนต์ที่ถูกนำมาจำหน่ายภายในงานนี้มาโดยตลอดเลยทีเดียวครับ มาถึงตอนนี้นะครับ หลายต่อหลายท่านอยากจะทราบแล้วสิครับว่ามีบริษัทใดนำรถยนต์มือสองมาจำหน่ายบ้าง ได้แก่บริษัท AP Auto Master โยรัชดา รถเศรษฐี Target Car Center TPM Millennium Auto Carsome Bravo Auto สยามอินเตอร์การประมูล และบริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัด เรียกได้ว่าขนรถหลากหลายรุ่น ทั้งแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นและยุโรปมากกว่า 100 คันมาจัดแสดง และไม่ต้องกลัวนะครับ คันใดที่เขาขายได้แล้ว เขาก็จะเอารถยนต์มือสองคุณภาพดีมาจอดเพื่อไม่ให้พื้นที่นั้นโล่งครับ เรียกได้ว่าท่านมาหลายต่อหลายครั้ง ท่านก็จะพบกับรถยนต์มือสองคุณภาพดี หลากรุ่นหลายยี่ห้อ เต็มลานไปหมดเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบรถยนต์มือสองนะครับ อย่าลืมแวะไปชมที่งานบางกอกยูสคาร์โชว์ครั้งที่ 14 ที่ Impact เมืองทองธานีครับ ในงานนี้นะครับ นอกจากรถยนต์ใหม่ป้ายแดง และรถยนต์มือสองคุณภาพดีแล้ว ผมขอแนะนำให้ทุกท่าน แวะไปเยี่ยมชมร้านจำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์กันด้วยนะครับ เรียกได้ว่าท่านใดที่ต้องการหาซื้ออุปกรณ์ช่วยเหลือยามจำเป็นในเวลาฉุกเฉิน อาทิเช่น เครื่องจัมป์สตาร์ท สายพ่วงแบตเตอรี่ สายสลิงลากรถ หรือแม้กระทั่งเครื่องเติมลมยาง ในงานนี้ก็มีมาจำหน่าย และก็มีเครื่องต่างๆ อีกมากมายที่มาช่วยท่านในเวลาจำเป็น ซึ่งในปัจจุบันนะครับมีหลายต่อหลายอย่างมากมายท่านไปเลือกดูได้เลยครับ เขามีโปรโมชั่นราคาพิเศษสุดอีกด้วย นอกจากนั้นครับสำหรับท่านที่ต้องการหาซื้อน้ำมันเครื่องราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษ ในงานนี้ผมก็เห็นว่ามีมาจำหน่ายกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าเป็นโอกาสทองของคนรักรถ ในการหาซื้อน้ำมันเครื่องในราคาพิเศษเกรดต่างๆ ด้วยครับ นอกจากนั้นนะครับรถยนต์ของท่าน ที่ว่าจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนไส้กรอง เปลี่ยนยาง แม้กระทั่งใบปัดน้ำฝน งานนี้เขาก็มีมาจำหน่ายด้วยครับ ก็เรียกว่าไปงานนี้ครบจบในที่เดียวเลยทีเดียวครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากได้กล้องติดรถยนต์คุณภาพสูง เพื่อบันทึกภาพหน้ารถของท่าน ตอนนี้ครับเขามีกล้องติดรถยนต์คุณภาพดีรุ่นใหม่ล่าสุดแบบ 360 องศา ท่านก็แวะไปได้นะครับที่บูธของ 70 Miles หรือที่เราเรียกกันไปในภาษาไทยว่า 70 Miles นั่นแหละครับเขานำเจ้าตัวกล้อง Dash Cam Omni 360 องศา ให้ท่านนำไปติดไว้หน้ารถมาจำหน่ายในราคาพิเศษอีกด้วยนะครับแม่ผมกำลังคุยเพลินๆเลยครับ ผมเหลือบไปดูแล้วเวลาแล้วเวลาหมดหมดเวลาซะแล้วครับ พบกับผมเอกศรีวรจักรได้ใหม่ในช่วง Auto Story ในวันเสาร์หน้าสำหรับในวันเสาร์นี้ สวัสดีครับ